สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สักครู่นะคะเราเราจะ
เอาวันนี้แต่งหน้าครับ
ครับ
ขอความต่อหน่อยหนึ่งสอง อ่ะพี่ออฟพี่ออฟขอ
พี่ออฟ
โอเคขอบคุณค่ะไปใช่ปะโอเคอ่ะเอาเริ่มเลยนะคะ
ครับ
สองรูปวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
พ่อหนุ่มสายแฟชั่นทั้งสองยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับก็
ครับ
จี คิว ครบรอบ สิบ ปีทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมาหน่อยดีกว่า เพราะว่าเราก็ชื่นชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้ว
ใช่เพราะ
ตัวนานี้เองก็ชอบ
ถูกครับ เพราะว่ากว่าจะครบสิบปีก็รออีกสิบปีเป็นยี่สิบปีข้างหน้า
ใช่กลัว ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะไม่ได้มาครับ ก็เลยต้องรีบมาสิบปีนี้ก่อน
<laughs> ก็ต้องรีบมาก่อนครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าชุดแฟชั่นแบบนี้ยังไงบ้างคะหนุ่มสายแฟชั่นอย่างเรา
งานนี้มาในลุคของอะไรครับ
วันนี้มาใน Dolce Gabbana ครับอ่าพี่ออฟนะครับมาลุคของอะไรครับ
อ๋อผมมาจาก Givenchy ครับมาจากเซตของ
ครับผม
Givenchy ทั้งหมดเลย
ครับ
จริงๆผมมีเต็มกว่านี้นะครับ จริงๆแล้ว
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวมันเต็มเกินถอดดีกว่า
<laughs>
ขอโทษครับ อยากอวดแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs>
งานนี้จะอวดอะไรไหมคะ
ไอ้นะ มีเท่านี้แหละครับ
ถ้าให้ผมพูดอ่ะเดี๋ยวพี่ๆจะมองไม่ดีครับ
มีเท่านี้ เฮ้ย ไม่ต้อง เปลี่ยนแล้วครับ
<laughs> โอเค โอเค
ครับผม
วันนี้มันเป็นแบบรูปภาพที่มาจัดแสดงเป็นรูปภาพที่ไม่ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับ ก็
บ้าง
ก็เอาจริงๆ เราก็ไม่ได้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เรามาเห็นที่นี่ที่แรกใช่ครับก็ชอบครับ
ใช่ ก็
เท่ดี ถ้าใครอ่ะ
คือเท่ทุกคนเลยครับเท่ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็น
เท่ทุกคนครับ
โอ้ยอย่าให้ไล่ชื่อเลยมันสิบคนมันเยอะเกินครับ แต่ว่าดีๆทุกคนเลยทำออกมาดีทุกคนเลยครับ
ใช่ ไอตอนตอนที่เห็นแบบรูปปก ผมว่าว้าวแล้ว
อืม
ใช่
พอเห็นรูปแบบเดี่ยวของตัวเองแต่ละคนก็คือว้าวมากๆเลยครับ
ดีครับดีครับ
จะเป็นความฮอตความเท่ของเรามันแบบว่าทวีคูณเป็นสิบปีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ก็อันนี้ต้องให้คนอื่นตัดสินใจครับว่าเราจะฮอตเหมือนคนอื่นไหมหรืออะไรยังไงก็
อ๋อ
แต่เราก็ก็ได้อยู่แหละครับ เนาะเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่กล้าตอบเลยคำถามเนี้ย
อ่ะให้ฝากปกของเราหน่อย
โอเคครับผมก็ปก จี คิว ครบรอบ สิบ ปีนะครับ ก็มีศิลปินทั้งหมด สิบ คนเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ เอ่อ มาจับจองนะครับ แล้วก็อยากให้มีอยู่ในบ้านของทุกคนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีรูปภาพเดี่ยวของพวกเราด้วยนะครับสามารถมาดู
ใช่ครับ
Exhibition ที่นี่ได้เลยนะครับผมที่
ถูกครับ
Central World นะครับ
วันที่เจ็ดถึงวันที่แปดนี้นะครับ ใครว่างก็มาดูพวกเราได้ครับ ไม่ไม่เสียใจแน่นอนเพราะเท่กันทุกคนครับ
หูย
โดยเฉพาะป่าออฟ
โอ้ยมันเป็นป่าไปแล้ว
<laughs> โอเค
พูดขนาดนี้อยากได้อยากเห็นภาพโพสเท่ๆหน่อยสิอ่ายังไง
เอาจริงๆยืนเฉยๆก็เท่อยู่แล้ว
ผมก็ไม่อยากทำอะไรเยอะครับ
แต่กลัวให้ยิ่งทำมันยิ่งดูไม่เท่ครับ ก็อยู่อยู่เฉยๆดีกว่า
<laughs>
ซีรีส์พี่ออฟตอนนี้
โอเคครับ
ครับ The Trainee เอ่อกำลังดีเลยครับ แล้วก็ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบ แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับ คือดีใจมากที่ The Trainee เนี่ย คนนอกดูเยอะมาก คนอื่นๆดูเยอะมาก เพราะว่าเขาอาจจะเกิดจากประสบการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ยด้านนี้เคยฝึกงานปะ
ครับ
เคยฝึกงานปะ
ยังครับ
ยังไม่เคยฝึก
ยังครับ
อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าหลายๆคนที่เคยฝึกงานน่ะน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็น่าจะแบบอินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกว่าแบบเดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่เราจะไปว่าเฮ้ยอยากจะเป็นมากกว่าน้องสงกรานต์ไหมอะไรยังไง
ต้องรอดูใน อี พี ต่อไปครับ เพราะว่าเรื่องราวมันก็เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยว Final อี พี ครับ วันที่ สิบห้า กันยายนนี้เดี๋ยวได้ดูด้วยกันแน่นอนครับ
แล้วฝั่งพี่นานี้ล่ะคะ
ครับก็เดี๋ยวนี้จะมีซีรีส์ on ในเดือนหน้านะครับฝากเลยครับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูครับก็เร็วๆนี้ครับได้ดูกันแน่นอน ฝากเลยครับคือถ้าถ้าพูดถึงความสนุกก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนหม่าล่าครับก็มีสี่หม้อแล้วก็แบ่งแบ่งครบรสเลยถือว่าดีครับ
โห มึงเตรียมตัวมาปะเนี่ย ดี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 ก็อยากดูอยากดูมาก
<laughs> ครับผมก็ฝากฝากนะ
เพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ถ่ายถ่ายนานมากแล้วครับ
ถ่ายนานมากครับใช่ครับ
ระยะเวลาการถ่ายทำนานมากก็อยากดูครับ แล้วก็ได้ผู้กำกับเป็นพี่ฝนด้วยก็เลยแบบ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อยากดูครับ
วันนี้นานี้เหมือนตั้งใจมาแบบว่า
โปรโมทซีรีส์ด้วยปะ
ครับอยากให้ดูกันเยอะๆครับเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจมากดูกันเถอะครับพวกพวกผมพวกผมโอ้โห
ผมเหนื่อยพวกผมเนี่ยมึงพูดไปเลยว่าพวกผมเหนื่อยพูดไปเลย
พวกผมโอ้โหเลยอ่ะ ครับผมพวกผมก็มีเหนื่อยบ้างแต่ก็สนุกครับครับผม
ฝากเนาะฝากให้แฟนติดตามสำหรับเทปนี้เลยค่ะกำลังเข้มข้นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูนานี้กับมาล่า
ครับ
โอเค ก็สำหรับออฟนะครับ ฝากด้วยครับ The Trainee นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบครับ แล้วก็ใครหลายคนน่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกงานอะไรเงี้ยมันก็มาดูกันได้ครับผม ฝากด้วยครับ The Trainee ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับในนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับก็ในเดือนหน้าได้ดูกันแล้วแน่นอนยังไม่อยาก spoil เยอะครับเพราะว่าอยากให้ไปดูกันจริงๆครับรอดูครับ
มีตีกันปะ
มีครับอ้าว
อ๋อโทษทีครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดภาพนิ่งต้องเป็นแบบเอฟเอฟ สายแฟร์ค่ะสายแฟร์
ทำไม่เป็นนะครับ
<laughs>